ค่ะมาดูวิธีทำคือเฉลยข้อ10เนาะ หลายคนอาจจะแบบเสร็จละได้ละ หลายคนก็งงจังเลยจากตัวอย่างเมื่อกี้ก็มาดูพร้อมกันนะคะอันนี้คุณครู หา มวลอะตอมของโซเดียมไว้แล้วคาร์บอนโซเดียม23คาร์บอน12ออกซิเจน16นะคะ หาไว้ละแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเขียนนะคะFW เท่ากับ โซเดียมกี่อะตอมคะ2จริงๆต้องเรียกไอออนลูกโซเดียม2ไอออนแต่มวลเท่ากันกับอะตอมนั่นแหละ นะคะ2 2อะไร 2 Na บวก อุ๊ยปากกาหมดหมึกละ บวก1คาร์บอนแล้วก็บวก3ของออกซิเจนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นมวลก้อนที่1นะคะก้อนแรกแทนค่าเลยค่ะ โซเดียมก็คือ2คูณ23บวกคาร์บอน1อะตอมก็คือ12เลย แล้วก็บวกด้วย3อะตอมของออกซิเจนออกซิเจนหนัก16ค่ะ ยุบค่ะ2คูณ23เท่ากับเท่าไหร่คะ46 46บวกด้วย12เดิมคาร์บอนแล้วก็6 38ได้48สำหรับออกซิเจนหนัก48ยุบอีกค่ะ ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะคะ 46.0ไม่ต้องจุดศูนย์ก็ได้บวก12บวก48เท่ากับ106นะคะ เวลาสอบก็นำเครื่องคิดเลขมาได้106อันนี้ก้อนที่1ลูก เขียนไว้ ปึ๊บ ต่อไปก้อนที่2 MW ของน้ำใช่ไหมคะรู้แล้วล่ะเท่ากับ18ใช่ไหมคะ2คูณกับน้ำใช่ไหมคะน้ำก็คือ H2O เนี่ยเนาะ ก็ 2H บวก 1O บวก 1O เท่ากับ 2 คูณ ไฮโดรเจน 1 ใช่ไหมคะ 2 คูณ 1 เป็น 2 บวกด้วย ออกซิเจน 16 นี้เลย เท่ากับ 2 คูณ 18 16 บวก 2 เป็น 18 เนาะ ได้เท่าไหร่คะ ก้อนนี้เป็น 36 นะคะ 2 8 16 36.0 อันนี้เขียนว่าเป็นก้อนที่ 2 และหลังจากนั้นเราก็เอา มวล 1 บวกกับ 2 เท่ากับ 106.0 บวก 36.0 นะคะ เท่ากับ 142.0 ค่ะ มวลสูตรนะคะ เราต้องบอกว่า FW ค่ะ เพราะว่าสารนี้เป็นสารไอออนิกค่ะ ต้องใช้ FW ค่ะ มีค่าเท่ากับ 142 นะคะ ไม่มีหน่วย